มันเป็นช่วงที่ร้านจะปิดพอดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมว่าเขาไม่รับออเดอร์แล้วแหละ
อืมอาจจะปิดสามทุ่ม
ใช่เป็นสังคมรัฐ
แล้วเราก็เป็นลูกค้าท้ายๆพอดีนะก็อาจจะให้เรานั่งนานขึ้นเล็กน้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่เราคงไม่ตักอะไรเพิ่มแล้ว โอ้ กีวี เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด อร่อยเลยตอนนี้ยังเหลือกุ้งตัวหนึ่งนะยังยังไม่ได้กิน แล้วก็เนื้อทอดเอ้ยแต่ชอบจริงมันกรอบกรอบมาก
น้องครับอันนี้ต้องไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ตามเวลาเลยไหม ก็คือสมมติเขากำหนดมาเท่านี้เราก็ไปจ่ายข้างหน้าตามเวลานี้เลย ตามเวลาติ๊ง
บวกลบได้ค่ะลูกค้าทานของหวานเพิ่มไหมคะถ้าทานของหวานเพิ่มก็ได้แต่ไม่ได้ติด fix ขนาดนั้น
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ นั่งต่อได้
สบายใจ สบายใจ
สี่ทุ่มเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเขาเก็บร้านก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าเรามาช่วงห้างก็กำลังจะปิดเหมือนกัน ตอนนี้เราก็พยายามแกะเปลือกนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน กุ้งเราจะฉ่ำในมากนะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้ถ้าลูกค้ารีวิวให้เรานะคะใน Google Map ค่ะ ลูกค้าจะได้รับเป็นช็อกโกแลตลาวาฟรีหนึ่งที่นะคะ จะเป็นของหวานที่อยู่ในตัว Ultimate ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็รบกวนรีวิวใน Google Map ให้หน่อยนะคะแต่ถ้าลูกค้าเสร็จแล้วก็แจ้งพนักงานได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะเอามาเสิร์ฟให้นะคะ